นะคะใส่ในซองพลาสติกขนาดสามคูณหกนิ้ว วางแบงค์ให้ซ้อนต่อกันโค้งเล็กน้อยติดด้วยเทปใสค่ะ เราใช้สิบใบก็เป็นเงินห้าร้อยค่ะ แบบนี้นะคะ ให้โค้ง จากนั้นพลิกกลับด้าน คราวนี้เราจะติดเทปใสแบบยาวเลยค่ะ เราจะติดเทปใสไปบนถุงพลาสติกนะคะ เงินของเราก็จะไม่โดนเทปใสแบบนี้ค่ะ แปะเทปใสด้านหลังเสร็จแล้วก็พลิกกลับด้านค่ะ แกะเทปใสที่อยู่ด้านหน้าออกให้หมดเลยนะคะ ตัดริบบิ้นยาว หกสิบ เซนหนึ่งเส้นนะคะ เราจะทำเป็นส่วนที่ใช้คล้องคอ ส่วนของโบเราจะตัด สามสิบ เซนค่ะ หก เส้น นำปลายริบบิ้นทั้งสองฝั่งนะคะ มาชนกันก็จะได้เป็นโบแบบนี้ค่ะ ติดด้วยเทปใสแล้ววางซ้อนกันนะคะ สามอัน เราจะได้เป็นโบหนึ่งข้าง ทำอีกข้างหนึ่งนะคะ จะได้เป็นโบสองข้างแล้วค่ะ ด้านบนตกแต่งด้วยดอกมะลิสำเร็จรูปนะคะ เป็นเข็มกลัดดอกมะลิก็กัดไปด้านบนของโบเลยค่ะ ทำทั้งสองฝั่งเหมือนกัน จากนั้นนำเส้นที่คล้องคอนะคะ มาติดด้วยเทปใสเข้ากับโบของเราทั้งสองข้างค่ะ ทำเหมือนกัน จากนั้นเราก็นำโบนะคะ ไปติดเทปใสเข้ากับเงินค่ะ เงินของเราก็จะไม่โดนเทปใสนะคะ เพราะว่ามีถุงพลาสติกแบบนี้ค่ะ ของขวัญบอกรักง่ายๆค่ะ